สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับน้องแอนอรดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมิวชวนทำกิน วันเสาร์ที่ 3 มิถุนายน พ.ศ. 2566 ก่อนที่ซ้อแอนอัปเดตคิวงานของวันนี้นะคะซ้อแอนได้โพสต์ขอบคุณ ร้านบ้านรหัสน้ำ ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องกทม ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากหน้าเวที ไว้เจอกันใหม่นะคะ เมื่อประมาณ 1 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ซ้อแอนก็ได้โพสต์อัปเดตคิวงาน วันนี้มี 2 ที่นะคะ 2 คิวงานเลย วันที่ 3 มิถุนายนก็คือวันนี้นะ มี 2 งานมาเจอกันนะคะ รอกำลังใจจากทุกคน คิวงานแรก เจอกันช่วงเวลา 13.30 น. ถึง 15.30 น. งานฉลองครบ 3 ปีร้านเสรีการไฟฟ้าอำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นค่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวขอนแก่นวันนี้เจอแอนอรดี 2 งานเลยนะคะ งานที่ 2 เป็นแขกรับเชิญ วงหมอลำใจเกินร้อย ที่บ้านแตง ตำบลบ้านเหล่า อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่นค่ะ พี่น้อง FC แฟนคลับ ใครอยู่แถวขอนแก่น สีชมพูบ้านเหล่า สะดวกเดินทางมาให้กำลังใจซ้อแอนเราได้นะคะ รับรองสนุกแน่นอนค่ะ งานแรกก็คือวันนี้ช่วงบ่ายโมงกว่าๆนะ ถึงบ่าย 3 โมง จบงานแล้วซ้อแอนก็ไปต่อนะคะ ทัวร์ต่อที่บ้านแตงเลยค่ะ ยังไงก็ฝาก FC แฟนคลับมาให้กำลังใจซ้อแอนเราด้วย วันนี้ตรงกับวันเสาร์วันหยุด FC แฟนคลับบางท่านก็สามารถเดินทางมาได้สำหรับท่านใดเดินทางไปได้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ ส่วนท่านใดที่เดินทางไปไม่ได้ งานแรกรอชมไลฟ์สด น่าจะมีการไลฟ์สดนะคะ เข้าไปที่เพจบัสบาสนะคะ จะมีการไลฟ์สดแน่นอน เห็นมีไลฟ์สดทุกครั้งเลย ขอทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ซ้อแอนมี 2 งาน งานแรกก็คือช่วงบ่ายโมงครึ่งถึง 3 โมงครึ่ง ฉลองครบรอบ 3 ปี ร้านเสรีการไฟฟ้าอำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น งานที่ 2 แขกรับเชิญหมอลำใจเกินร้อย บ้านแตง ตำบลบ้านเหล่า อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่นนะคะ อาจารย์สองงานมาเจอกันนะคะ แอนอรดีบอกรอกำลังใจจากทุกคนอยู่นะคะ มาให้กำลังใจซ้อแอนกันได้เลย สุดปัง ปังตั้งแต่ต้นเดือน วันที่ 1 ก็ 2 งาน วันที่ 3 ก็ 2 งาน เก่งและขยันจริงๆ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมรับฟัง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คนใหม่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ แบบนี้ทุกวัน ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ